ขอเพียงเรายังเป็นครอบครัวเดียวกัน จากวันนี้และตลอดไป ยังจำทุกเรื่องราว
นี่ โมนิก้าก็ชอบเล่นกับน้องนะคะพี่ลอล่า
ชอบชอบไหมคะ
ชอบไหมคะ
ชอบ
ชอบ
แสดงว่าชอบมาก
<laughs> เสียงดังฟังชัด
เออ
ค่ะพี่หมวยเชื่อว่าท่านผู้ชมทางบ้านต้องจำน้องโมนิก้าได้เพราะว่าจะเห็นน้องโมนิก้าตั้งแต่ตอนถ่ายโฆษณาที่ยังเล็กๆว่ายน้ำและทำรายการกับคุณแม่ด้วย โมนิก้าพาเที่ยวตอนนั้นเป็นยังไงบ้างตอนที่ลูกไปทำงานกับพี่ลอล่าด้วย
สนุกค่ะ แล้วก็เหนื่อยด้วยค่ะ แต่ก็รู้สึกว่าเป็นช่วงเวลาที่คุ้มค่ามากๆเลย
อืม
อืม ที่เราให้สัญญากับคุณสามีไว้บอกว่า ถึงแม้ว่ามีลูกแล้วก็อยากจะทำงานไปด้วย ดังนั้นก็เลยจะพยายามเลี้ยงลูกให้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้
อืม ค่ะ
โจทย์มันเป็นอย่างนี้ค่ะ มันก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมคนถึงเห็นแล้วลากกระเตงลูกไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
อุ้มตลอดเลยขี่หลังก็มี
ใช่
ใช
อืม ใช่
่ ขึ้น
<laughs> ค่ะ
คือว่า
รถลงเรือไปหมดนะครับอืม
ใช่ค่ะแล้วสามีเขาก็อยากให้เราเลี้ยงลูกเยอะๆ เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยจะไม่ค่อยได้อยู่เมืองไทยใช่ไหมไปบินอะไรเงี้ย
ค่ะ
เออบินต่างประเทศตลอดเหมือนเขาก็รู้แล้วว่าเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะทำตรงนี้ได้เต็มที่เขาก็อยาก
อืม
อืม
ให้เราเต็มที่คือคนใดคนหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็แบบโอเค
ค่ะ
แต่ก็ขอให้เป็นสไตล์เรานะอะไรเงี้ย ถ้าจะให้อยู่บ้านเฉยๆก็อาจจะไม่ไหวนะอะไรเงี้ย
อืม
อืม
เป็นแบบว่า นะ เราก็ต้องมีความสุขด้วยเพื่อเราจะได้ถ่ายทอดความสุขไปสู่ลูกได้ใช่ไหมคะ ก็เลยเป็นที่มาของเนี่ยแหละการแบบว่ากระเตงลูกเที่ยว
ค่ะ
เชื่อไหมห้าปีนี้วิวัฒนาการเรื่องความรู้หรือว่าเรื่องของใช้ของเล่นอะไรของเด็กแรกเกิด หรือว่าแม้แต่การคลอดนี่ก็เปลี่ยนไปเยอะมากนะคะเยอะ
ครับ อ๋อ อืมอืม
สรุปแล้วพ่อกับแม่ก็ต้องโตไปพร้อมลูกค่ะ ไม่ว่าจะมีลูกกี่คนกี่คนแล้วก็
ค่ะ อืม
โตขึ้นโตขึ้นไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย เป็นโลกของการเรียนรู้ที่ไม่มีวันจบสิ้นนะคะ
อืม
อืม
โลกของพ่อแม่นะเราว่า
ค่ะ
พี่ศิษย์ครับเอ่อระหว่างโมนิก้ากับมาโก้เนี่ยครับความรู้สึกแรกที่เห็นน้องทั้งคู่เนี่ยความรู้สึกแรกต่างกันไหมครับ
ครับ ครับ ผมไม่ต่างหรอกครับเพราะว่าเรา
<laughs>
เรารู้สึกว่า คือมันมันมีทั้งตื่นเต้นแล้วก็
ครับ
อืม
แปลกใจอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะเราไม่
อืม
เราไม่คิดว่าจะมีเขาออกมาอะไรเงี้ยพอเรามีเขามาอยู่ด้วยกับเราเราก็มีความสุขอะไรเงี้ยครับ
อืม ครับ
ครับ
อืม
แต่เขาก็เป็นคุณพ่อที่น่ารักนะคะ เขาพยายามที่จะให้เวลากับลูกแล้วก็ดูแลลูกได้แทนคุณแม่ทุกอย่างยกเว้นเรื่องนมแม่ไงที่แซวเขา <laughs> ทำไม่ได้ผลิตไม่ได้อย่างเดียวอย่างอื่นนะโอเคหมดค่ะอาจจะเพราะว่าเราเราเปิดโอกาสค่ะ
แต่ อืม
<laughs> เราเปิดโอกาสให้เราแบบว่าฉันขอไปนวดหน่อยนะอะไรเงี้ยวันนี้ฉันมีนัดกินข้าวกับเพื่อนนะโยนปุกไปเลย
อ่า อ๋อ
<laughs> คุณพ่อก็รับมาอะไรเงี้ยค่ะคือเราอยากมีลูกคนที่สองตั้งแต่โมนิก้าได้ประมาณสองขวบ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นใช้เวลาพยายามค่อนข้างนานเหมือนกันเนาะระหว่างนั้นเราก็จะให้เขาแบบว่าได้มีส่วนร่วมในการมีน้อง
อืม
ไม่ว่าจะเป็นให้โมนิก้าอธิษฐานกับพระเจ้าอะไรเงี้ยว่าขอให้ส่งน้องมาเร็วๆอะไรเงี้ยหรือว่าให้เขาเล่นตุ๊กตาเบบีไปอะไรเงี้ย
อืม อ๋อ อ่า
ครับ
อ่าแล้วก็พอเราวันที่แบบว่าเรารู้ว่าเราจะท้องอะไรเงี้ยเราให้โมนิก้ามีส่วนร่วมเช่นแบบว่าอ่ะไหนหนูดูดูหน่อยซิว่า pregnancy test เนี่ยไออันเนี้ยนะมันจะบอกได้ว่าหนูจะมีน้องหรือไม่มีดูซิมันมีกี่ขีด
อืม
มันขึ้นหนึ่งขีดหรือสองขีด
อืม อืม
อืม
จำได้ไหมคะมันขึ้นกี่ขีดที่คุณแม่บอก
ฮะ
สองขีด
สองขีดนี่คือท้องหรือไม่ท้องคือมีน้องอ๋อ
น้อง
ท้องแต่ว่าท้องแรกเป็นไงพ่อความแตกต่าง
อืม
อืม
ท้องแรกพ่อมีรอยท้องสองเป็นไงบ้างเนาะ
ก็มีเชือกครับ
อืม
ใช่ท้อง
คือท้องแรกลอล่าเขาดึงแขนเวลาคลอดมันไม่มีอะไรจับเขาจะจับที่แขนมันก็จะเล็บเขาก็จะจิกเข้าไปในเนื้ออะไรประมาณนี้ครับแต่
อื
อ๋อ
ม
ท้องสองนี่จะมีเชือกให้เขาจับเลยก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้จับแขนผมก็
ค่ะ
อืม
ก็เลยไม่เจ็บเท่าไหร่
ผมก็เลยปลอดภัย <laughs> ใช่นี่ก็เป็นเทคนิคการคลอดอีกแบบหนึ่งค่ะมีอีกหลายเรื่อง
<laughs> ค่ะ
เจ็บอะไรเหรอ
เลยแบบว่าที่มันแตกต่างกันเนาะอย่างเช่นตอนท้องแรกเนี่ยเราคลอดธรรมชาตินะคะแต่ว่าคุณหมอเขาก็ไม่ได้เอาเอาเด็กๆแรกเกิดเนี่ยมาไว้ที่หน้าอกแต่ท้องเนี่ยค่ะคือคุณหมอจะให้ใส่ใส่แค่ผ้าเช็ดตัวผืนเดียวพอลูกคลอดออกมาปุ๊บเขาก็
อืม ค่ะ อืม อืม ก็มา
ถอดผ้าเราออกแล้วก็เอาลูกเนี่ยค่ะมาไว้ที่หน้าอกเหมือนว่าให้เขาพยายามจะไต่ขึ้นมาที่เต้านมเองอะไรเงี้ยแล้วก็มาดูดนมของเราตั้งแต่ในห้องคลอดอะไรประมาณนี้นะคะ
อืม อืม
เออก็คือเหมือนเป็นขั้นแรกของสายใยระหว่างแม่กับลูกเลยเพราะสำคัญมากคือการที่คุณพ่อเข้ามาอยู่ในห้องคลอดการที่ลูกคนโตเข้ามาอยู่ในห้องคลอดด้วยเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของเอ่อความผูกพันสายใยต่างๆในครอบครัวนี่ค่ะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลย
แม่กับลูก อืม ค่ะ
หัวใจของลูก พันผูกยามแม่ประคอง ตาดวงน้อยเฝ้าคอยจับจ้อง อุ่นไอจากแม่ที่มี สัมผัสชีวิตสัมผัสด้วยรักและคุณความดี อิ่มเอมและเปรมปรี ด้วยสายทาน จากใจ คือสายใยสองใจเป็นหนึ่ง
ต้องถามโมนิก้านะคะว่า หนูรักน้องขนาดไหน
รักน้องแค่ไหนใหญ่แค่ไหน
รักน้องขนาดไหน ขนาดไหน
โอ้
ขนาดไหน โอ้
เนี่ย
อันนี้อันนี้คือ
ยไปอยู่ข้างหลังเลยนะอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยนะคะ
นี่ล้มไปข้างหลังเลยเออ อืม
จริงๆแล้วความรักน้องของโมนิก้านี่ก็ทำให้พี่ลอร่าทึ่งเหมือนกัน
ใช่ค่ะจำหนูหนูจำได้ไหมคะวันนั้นที่
โอ้
อืม
ที่ที่คุณแม่บอกว่าหนูอยากจะเอาอัลบั้มรูปน้องไปที่โรงเรียนอ่ะ
มันปั้มลูกน้องอะไร
แล้ว เออแล้วที่ที่นาเดียทำมาให้อ่ะแล้วก็มีอันนี้ด้วยจำได้ไหมคะแล้วที่คุณแม่บอกว่าหนูจะเอาไปโรงเรียนระวังหายนะ
บ้านลูกน้อง อืม
หนูตอบว่าอะไรจำได้ไหม
อ่า
จำได้หนูตอบ
จำได้ตอบว่าอะไร
อืมตอบ
ว่าอะไรคะ
คะ
ว่าอะไรคะ
จำไม่ได้
จำไม่ได้
<laughs>
<laughs> หนูตอบว่าหนูไม่ทำหายหรอกคุณแม่ไม่รู้หรอว่าของที่หนูหวงที่สุดในเวลานี้ก็คือน้องนั่นเอ
เอ้ย โอ้
ง ใช่
ยน่ารักมาก
แล้วก็บางวันอย่างเงี้ยเราแบบว่าถามเขาว่าเวลาที่ไม่ได้อยู่กับเขานะคะถามเขาว่าวันนี้หนูคิดถึงแม่ไหมอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่า
เออ เอ้ยอ่ะหนูตอบว่าอะไรคะโมนิก้าตอบว่าอะไร
ตอบว่าอะไรคะ
ไม่บอก
<laughs> ตอบว่า
ตอบว่า วันนี้ลืมคิดถึงแม่ไปเลย
สงสัยจะอายสงสัยจะอาย
โอ้
ลืมคิดถึงแม่ไปเลยแต่คิดถึงน้องคน
คิดถึงแต่น้อง
อ๋อ
เดียว
โอ้
<laughs> ทำไมน้องโมนิก้าถึงได้ติดติดติดแขกรับเชิญท่านนี้เป็นพิเศษเลยนะครับ นั่นก็คือคุณตาของน้องโมนิก้านั่นเองนะครับทางรายการต้องขอต้อนรับนะครับคุณตาวิมหรือว่าคุณตาอาทรรามโกมุตครับ
สวัสดีค่ะคุณตาคะ
สวัสดีครับคุณตาครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ไปทำอะไรเอ่ยที่ห้องคุณตา มี มี มี
อุบไว้ไม่ยอมบอกบอกหน่อยนะนะนะ
อ้าว เป็นความลับเหรอคะ
เหรอ
อ้าวคุณแม่ไม่ทราบเหรอคะ
คุณแม่ทราบ
อ้าว คุณตาซ่อนอะไรไว้ในห้องคะ ฮะ ฮะอะไรนะ
อะไรนะ
อะไรนะ
ไอ้คุณตาเฉลยดีไหมคะ
การ การ์ตูน การ์ตู
การ์ตูนอ๋อ
น
แหมลุ้นกันแทบตายนะครับ ห้องห้องห้องคุณตามีการ์ตูนเยอะเหรอครับ คุณตาครับ
เต็มห้อง
เต็มห้องเลย
เต็มห้องเลย
ช่วงแรกๆที่ที่คุณตาเข้ามาช่วยเลี้ยงหลานเนี่ยค่ะ
อืม
ครับ
ก็ <laughs> เต็มไปด้วยซีดีเยอะมาก
อืม
แล้วคุณแม่ก็ยังไม่ได้เข้าไปจัดระเบียบเท่าไหร่อะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็ยังเกรงใจอยู่อะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
เพราะเราเคยเลี้ยงอยู่คนเดียวอะไรเงี้ย เออ พอหลังๆก็รู้สึกว่าเออคงต้องคุยกันนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็คุย
อืม
อืม
ด้วยความรักแล้วก็ความเคารพ ก็จะบอกว่าปีว่ายังไงคะ
ฮะ
โจทย์ของเป้เป็นไงบ้าง
ห้ามรุนแรง
อืม
อ๋อมีกฎ
อืมห้าม
ครับ
ด้วย
รุนแรง
ลูก
แล้วอะไรอีกคะ
อ๋อห้ามรุนแรง
ห้ามรุนแรงมากแต่รุนแรงนิดเดียวได้
อ๋อรุนแรงน้อยๆได้
ดูสิ ดาร่าพาโมนิก้าไปเนี่ยบ้านมันเงียบ <laughs> บอกว่าบ้านมันเงียบคุณทวดด้วยค่ะ คุณทวดที่อายุเก้าสิบแปด
อืม
เก้าสิบเก้าเนี่ยก็จะบ่นเหมือนกันบอกโอ๊ยหนูไม่อยู่บ้านเงียบมากอืมคุณทวดบอกว่ามีมีเหลนเนี่ยแบบเหมือนเป็นน้ำทิพย์ชโลมใจอะค่ะเหมือนเป็นเทวดาตัวน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยคุณทวดก็จะตั้งชื่อเล่นให้เขาว่า
อืม ค่ะ อืม
fairy จะแปลว่านางฟ้า
อ๋อ
อ๋อครับ
อะไรเงี้ยเพราะคุณทวดรู้สึกว่าแบบเป็นสีสันของชีวิตคุณทวดด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะ
อืมแล้วคุณตาก็ติดหลานจริงๆค่ะเพราะคุณตามีบ้านอยู่อีกแห่งหนึ่งด้วยก็กลับมาที่บ้านนี้เพื่อที่จะได้มาอยู่รวมกันในครอบครัวเดียวกันหลังคาเดียวกันมาใช้เวลาด้วยกันอะไรเงี้ย
ค่ะ อยู่กับหลาน อืม
บ้าน
บางวันแบบคุณแม่
ตามมีบ้านสองหลัง
ใช่ค่ะบางวันคุณแม่
อืม
plan อะไรบางอย่างไว้แล้วลืมบอกคุณตานะคุณตาน่าเศร้าไปเลยเอาเหรอโมนิก้าไม่อยู่เหรอ
โอ
<laughs> อะไรอย่างเงี้ย
้ พี่ลอล่ามองไปถึงไหมคะว่าสิ่งที่โมนิก้าจะได้จากการที่เราอยู่แบบครอบครัวขยายจะมีอะไรบ้าง
อืมถามคุณพ่อบ้างดีกว่าปะปิ๊กคิด
อ่า
ทำไม
ว่าโมนิก้าเขาได้รับอะไรบ้างคะเวลาที่เขาอยู่ที่บ้านเราที่แบบมีทั้งคุณทวดมีปะปี้มีอะไรเงี้ย
ได้อะไร อืม
คือเขาจะได้รับความอบอุ่นแล้วก็ได้เรียนรู้ในชีวิตของสังคมที่กว้าง
ค่ะ ค่ะ
มีทั้งคนแก่มากคนแก่น้อย แล้วก็คนแก่
อืม
แล้วก็ เด็ก
ค่ะ
ใช่ไหมซึ่งอยู่ใน ครอบครัว ในสังคมของเขาเวลาเนี้ยนะฮะ
อืม
ซึ่งเขาจะได้ ซึมซับโดยเขาไม่รู้ตัว
อืม
นะครับ คือนี่คือ สังคมของคนไทยแท้ๆซึ่งเวลานี้เหลือ
ค่ะ
ยาว
น้อยมาก
เตี้ย
อืม
นะครับ อันนี้ผมเห็นว่า มันเป็นการดีสำหรับเด็ก
ค่ะ
นะที่ได้เรียนรู้ความเป็นจริงของสังคมครอบครัวไทยเป็นอย่างไร
อืม
นะ
การที่มีผู้ใหญ่อยู่ด้วยเนี่ยมัน ผมว่ามันมันได้ได้ได้มากกว่าเสียครับเขาให้อะไรเรามากกว่าอย่างน้อยเตือนสติเราในการที่เราคิดในการที่เราจะตัดสินใจอะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ยบางทีเขามีมุมมองที่กว้างกว่าเรามีมุมมองที่ที่มากกว่าเราอะไรเงี้ย
อืม ค่ะคุณตาก็พาคุณทวดออกไปแล้วก็เป็นแบบอย่างให้พี่ลอล่าทำกิจกรรมกับลูกๆแบบนี้ด้วยเหมือนกัน
อืม ครับ
ค่ะ
ค่ะ
จริงมีคนอยู่ในบ้านหลายๆวัยเนี่ยดีๆนะคะยกตัวอย่างเช่นแบบคุณทวดเนี่ยก็ไม่มีฟันใช่ไหม
อืม ค่ะ
มาโก้ก็ไม่มีฟัน
อื
เขาก็เป็น
เออ
ม
เพื่อนกันได้คุณย่าจะใช้
อ๋อ
อ๋อ
แพมเพิร์สผู้ใหญ่ลูกก็ใช้แพมเพิร์สคือเราเห็นนะแบบเราเห็นว่า
อืม
พอเราแก่ไปแล้วนะมันก็เนาะอะไรมันก็กลับไปสู่ธรรมชาติอะไรเงี้ยหรือ
แล้วก็กลับ
อืม
อาหาร
ไปเหมือนเราเด็กๆ
กลับไปเหมือนเราเด็กๆอืม
ใช่ถูกต้องเลยเห็นไหมคะเขาสังเกตหรือแม้แต่อาหารอะไรอย่างเงี้ยคุณทวดก็ต้องทานอาหารอ่อนๆอะไรแบบ
อืมครับ
ค่ะ
เนี้ยเออก็
อืม
อืม
หรือแต่ของเล่นนี่ใช้ด้วยกันได้นะ
เหรอคะ
อ๋อเหรอ
ใช่ตอนที่เราฝึกโมนิก้าให้อ่านบัตรคำอะค่ะอ่านกข
ครับ
ค่ะ
คอ่ะคุณทวดก็ขอฝึกด้วยจะฝึกความ
อืม
อ๋อ
จำว่าอันนี้คือตัวอะไร
อ๋อ
เรามาดูกันนะคะว่าที่บ้านซึ่งมีหลายๆวัยอยู่รวมกันเนี่ยจะทำอะไรกันบ้างนะคะ
ว่า สมี เธอเห็นเกาะอันนั้นอยู่ขวางอยู่ไกลๆใช่ไหม แต่ว่าโมนิก้ากับมาโก้ก็เข้าไปได้เพราะว่าโมนิก้ากับมาโก้ทำดีมาตลอดเลย ที่เกาะเนี่ยนะ คนต้องพูดเพราะแล้วก็ต้องสวัสดีสวยๆมาแล้วใช่ไหมคะถึงจะผ่านด่านมาได้
อะไร
ชิปมังใช่ไหม
มันชอบเต้นฮิปฮอปมันชอบเท่อะ
เลอ ชอบเท่เลยแต่ว่า
เนี่ยค่ะ
นะ
ทีมงานเขาถ่ายแล้วนะคะ
นะ อายุวันโนสุขังพลังนะคะขอให้อย่าเจ็บอย่าอย่าอย่าเจ็บอย่าจนนะ แต่ไปให้ตัวกินนะ
ไหม
อ๋อมันโตแล้วโตมาแล้วนะ
ไปใช่ไหมคะ
ใส่มันนะอ๋อมัน
เอ๊ะ
ก็ปล่อยไป ฉันหนักหนาวแค่ไหน